ภาพรวมเนี่ยก็คือมาสองกลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม Young Generation จริงๆนะคะ เราจะเห็นว่ากลุ่มที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือเริ่มที่จะต้องเก็บหอมออมริบเนี่ยนะคะ มาเนี่ยดีใจมากๆ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเกษียณหรือใกล้ๆเกษียณเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เอเราต้อง manage เราต้องบริหารเงินของเราให้มีผลตอบแทนที่ดีได้อย่างไร เขาก็มาหาข้อมูลทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาหาข้อมูลแล้วก็มาเอ่อเรียกว่าทำธุรกรรม เราจึงเห็นว่าการทำธุรกรรมเนี่ยในเรื่องของการเปิดบัญชีหุ้น หรือการเปิดบัญชีอนุพันธ์เนี่ยเยอะขึ้นมากนะคะในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรื่องของกองทุนรวมเนี่ยกลับบอกว่าเพราะกองทุนรวมเดี๋ยวนี้เขาขายทั้งปีขายที่ธนาคาร ก็อาจจะไม่ต้องมาทำที่ที่เรามากนัก แต่หุ้นเนี่ยมาเยอะมากนั้นเราต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ว่าคนในประเทศไทยมีคนที่ต้องการลงทุนอยู่เยอะมากๆ แล้วเป็นคนรุ่นใหม่เพราะเราก็สำรวจนะคะว่าเป็นคนใหม่ไม่เคยมางานนี้เลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเขามาเนี่ยหนึ่งมาเปิดทำธุรกรรมเลยสองมาฟังมาเรียนรู้ อันนี้เราต้องการอย่างเงี้ยว่ามาเรียนรู้มาฟังแล้ววันหลังนะคะหลังจากจบงานนี้ไป ก็สามารถที่จะเรียนรู้จากตลาดหลักทรัพย์ได้ สามารถติดต่อต่อเชื่อม เพราะว่าครั้งนี้ตลาดหลักทรัพย์นำเรื่อง SET สวัสดี มาเปิดตัวเป็นครั้งแรก การเปิดตัวนี้ก็คือว่าทำให้ลูกค้าสามารถติดต่อตลาดหลักทรัพย์ได้สะดวกขึ้น
ผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยความสนใจในการลงทุนในหุ้น แล้วก็ความสนใจในความอยากรู้เกี่ยวกับสินค้าในตลาดทุนไทยเนี่ยมีเยอะขึ้นนะครับจะเป็นหุ้นจะเป็นตราสารหนี้จะเป็นกองทุนรวม ผมเห็นว่า traffic หรือจำนวนคนเข้ามาเนี่ยเยอะขึ้นทีเดียวนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับจะมาเพื่อการลงทุนระยะสั้น เพื่อการลงทุนระยะยาว เพื่อการออมเพื่อวัยเกษียณยังไงก็ตาม แต่ละคนเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายไม่เท่ากัน แต่อย่างน้อยการที่คนมาเยอะขึ้น ผมถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับตลาดทุนไทยครับ